รื่องหนึ่งก่อนเลยได้ไหมวันนี้เราอยู่ที่วัดเผยความลับที่ได้คุยกับคุณโต๊ดพูดได้นะเอาออกด้วยนะ คุณโต๊ดเคยพูดกับผมว่าพี่ปั่นรุ่นเนี้ยผมขอไม่เล่นได้ไหมจำได้ไหม
พี่อะสนิทกับอยู่กับหลวงพ่อบางคนก็ถามว่าทำไมพี่โยไม่สร้างให้พี่ก็คือจริงๆพี่โยไม่ได้มีอาชีพสร้างพระ
ทองคำครับเจริญพรบนทองคำนะครับ3 ล้าน 3เหมือนกันมา2 ล้าน 7แล้วกัน
นี่ก็เห็นโรงทานหรือคนมาร่วมงานเยอะมาก
เยอะลูกศิษย์หลวงพ่อช่วยกันเยอะมากเลยเป็นร้อยๆเลยนะครับ
ทางทีมงานพัดลำลึกครับ ที่มีแสงเราไปอยู่ตรงนู้นดิ อันนี้พี่ได้มาได้ยังไงฮะ พี่โอนให้เขาหน่อยโอนให้พี่เขาหน่อย